สบายดีพ่ไม่พี่น้องสู้ขูสุขคนนอฟอบเอฟซี 4, ทุกทานเนาะพบกับบาวกีอีกเส้นเคยเนอแไม่พี่น้องวันนี้ก็มาอยู่ทงไฮทงหน้าพี่น้องพบอก,ก,กันกับบรรยากาศเศร้าๆเนาะพี่น้องประมาณโอ๊กมุงเนาะแดดท่วมออกวันนี้มาเกี่ยวเขาซอยอา,าบูเ่ากบบบ่มีคนเนี่ยเนาะเลยมาเกี่ยวเขาซอยเรา วัวหน้าลาบุญอะคำว่าขุมามีอยู่แต่สองคนฐานะวัวกับเมียกับลูกคนหนึ่งเลี้ย้อยเนาะลูกกับเป๋งเรียนงบอกว่ามาสับหน้าซอยเน,น่ป่าสั่นเมื่อก่อนก็มาข้นเขาซอยแล้วเนาะกันได้เมือนีล้ละเราว่ามาสับหน้าซอยเน่พี่เดียวเดียวย่งวัวไร่ห้างเองก็ได้ไหมมาซอยแล้วเนาะคุณมีอยู่วัวหน้าลบุญ บรรยากาศยาม้าพี่นองแดดพุ่มออก <_ C 1> ออรเ,อกร,กเอออรือนข้าจักับมะเห็ดอยู่กลางทรงงน้าก็มีเออเบิองี่นองเขื่อนซานอยู่กลางท้องน้าเลยแดดพุ่มออกนเนาะบรรยากาศ้าวพิดาประมาณหุบม้งวันนี้ก็วัานคาาที่สาม่ินอง อากาศดีเนอะอาะยาม,ม,มเช้าเนี่ยนกันร่มร่มเกี่ยวขางเกี่ยวนามเนี่ยเออเราเกี่ยวเกียวเนาะเนี่ยยังเป็ดอันเหตุของกินให้ดูไปองเกี้ยนอยู่แต่มาก,กับอีเมเนะนกเหมือนนี้เนาะอีเมะกับมาดังส่วนแฟนว่ากี้ไปได้มาเนาะข้าเบียดข้าวลูก เดียวอเดียวนี่มาได้ยอเดีสบายดีจีรียร์นยังยังไงอยเกรา้ีต่อสามห้สี่ไ้อากับอีเมียได้จะหน่อยลวมาอันนงอีเมีย sau nó hả? ờ các cụm hệt gìn cảnh giác, mò xì đẻ là p/nom, săn nã xoài, ao, nó เกี่ยวเขากันเลยมาเกี่ยวเขานุ่งกันเด้อพี่น้องเบิ่งบรรยากาศยามเช้าๆเนาะ กันว่าเหลี่ยวนาะพี่น้องให้นี่กะมันกัดสวยเลยเนะาะกัดเป็นเมื่อกินเขา่าบไปนี่ก็เนี่ยอยู่เฮือนออาวุเนะาะใจประเหต์ยังสู้กินตามไปได้วยน,น้ยอทุกท่านยางคือเมื่อพี่น้องกู้ไก่เติบเลยเนาะยางโดนปลายหน้ากับเพื่อนมาสีแดดเมื่อกี้กับวัเวเล็เนาะ บบเเวดิคือเขาว่าฝ่อยู่สิเขาเนี่ะพี่น้องเอ้ยวันที่พี่ซีนี่หาพี่นีอแม่จำนี่คือเป็นคืบๆฝนจินตกในต่าแต่ก็เย็นดีพี่น้องบรรยากาศเย็นดี เสาหัวแดงเตือนแล้วนเนาะเตือนอากระเอาถ้าลปลูกพักจิตเองพี่น้องปลูกส่วนกัวงแล้วอูว้หูมพริกมัะเขือพักกาด ก,กินเองเนะาะพีกคูพี่ไกลดีักินตูกักอกักเป้วเกือบครบพี่น้องเลยพักหยาเนาะด้านะเงือนแล้วเือนเอากาไปเือนนกหอใหม่กอกกระลาง

อาสีโตะมาเตะพี่น้องเลยพวกเกิดใหม่ไน้จไดเก็ดเดืนยโอ้ตาวบตัน่าวัอ้นะบโิ้มงานเพิ่นมีตะบวกเตย คนได้ยันโคบอ่เวลากินเขาพี่น้องเี้เขาเส้าเขาเส้าอาหารเสาอาหารเส่าเสาเ่าก็เนี่ยกเขาเด้อสวไก่ปีงรีส่วไก่ป้งซีีพี่น้องเข่าเนี้ย นี่แหละอาหารมันหนอ,หนอกมันหนาเฮายามีมีการมีงานโอ้ยมืออื่นพ่นเขานี่อาหารดีครักสิงเป็ดตบเป็ดสทักมืออ <g üler> ื่นพวดปวดปวดชั่นน่ะขืนเทิงนั่มปวดอะไรมาเด้อพี่น้องกินเข่าเด้ <c oughs> อเอาขึ้นมาเอาไปช้อนไปตักไปครับพี่น้องนอกห้องครั ทินน้ำเดี่ยวแต่ไปเกี่ยวเขาต่อเนาะแต่ว่าเอากต่ถ่ายคลิปมาได้โด,ดนแต่การสีขอปิดคลิปเพียงจะทอนน้อเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะกระฝากเป็นกำลังแห่งใจเนาะนดกดไลส์กดแชร์กดคอมเมนตได้เลยเนาะพ่อแม่พี่นอ้องตีส้มกันเขามาได้เนาะเบิ่งคลิปเฮายาวๆเด้อเนาะเพราะว่าไก่สิผ่านนาที่เป็นแค่นเ,เนาะเพราะว่าคนติดตามนี่ผ่านแนี่ยัยงแต่นาทีเนาะพ่อแม่พี่นอ้อง ชสวยเป็นกำลังแห่งใจเด้อเนาะขอบใจขอบใจที่ติดตามรับส้มเด้อเนาะขอขอบใจสบายดี